สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับอาจารย์บีเล่าเรื่อง tech ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่อง AI กับการเรียนรู้การศึกษาในปัจจุบันนะคะ
ครับผม
เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือมีทั้งรายงานภาพรวมจากกระทรวงศึกษาธิการของสหรัฐที่เขาพูดถึงแนวทาง ข้อควรระวังต่างๆ
ครับ
แล้วก็มีประสบการณ์จากคนที่ได้ใช้เครื่องมือตัวหนึ่งที่กำลังดังเลย คือ NotebookLM จาก Google
อ๋อ ครับ ตัวนี้น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าสองส่วนนี้มันให้ภาพอะไรกับเราบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
ดีเลยครับ งั้นเราเริ่มจากภาพใหญ่ก่อนไหมครับ จากรายงานของกระทรวงศึกษาสหรัฐ เขาว่ายังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ รายงานมอง AI ยังไงคะ
คือเขามองว่า AI มันไม่ใช่เทคโนโลยีเดี่ยวๆนะครับ แต่มันเป็นแบบว่ากลุ่มเทคโนโลยีหลากหลายเลย ที่มีศักยภาพเข้ามาช่วยเรื่องการเรียนรู้ได้เยอะมาก
อย่างเช่นอะไรบ้างคะที่รายงานเน้น
จุดที่เขาพูดถึงเยอะๆ ก็อย่างเช่น ระบบ Intelligent Tutoring Systems หรือ ITS นะครับ ที่มันฉลาดพอจะปรับเนื้อหาให้เข้ากับผู้เรียนแต่ละคนได้เลย
ๆ โห เหมือนมีติวเตอร์ส่วนตัวเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ยังช่วยครูได้ด้วย แบบลดภาระงานเอกสารต่างๆ ลงไปได้ อันนี้น่าจะดีกับครูมากๆเลย
ฟังดูมีแต่ข้อดีเลยนะคะ แต่ในรายงานเขาก็มีเตือนเรื่องความท้าทายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก เขาเน้นเลยว่ามีความเสี่ยงที่ต้องคิดดีๆ อย่างเรื่องอคติในอัลกอริทึมหรือ algorithmic bias เนี่ยครับ มันอาจจะทำให้เกิดการปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมกันได้
อือหือ น่ากังวลนะคะ
ครับ แล้วก็มีเรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูลนักเรียนอีก แล้วก็ความถูกต้องของข้อมูลที่ AI มันสร้างขึ้นมาเอง ที่บางทีมันก็มั่วได้ หรือที่เรียกว่า hallucination
ค่ะ แล้วเขามีทางแก้หรือหลักการอะไรแนะนำไหมคะสำหรับเรื่องพวกนี้
มีครับ หัวใจสำคัญเลยที่เขาเน้นมาก ๆ คือ human in the loop
Human in the loop
ครับ คือมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นครู ผู้เรียนหรือผู้ปกครอง ต้องเป็นศูนย์กลางเสมอ ต้องตรวจสอบได้ inspectable ต้องเข้าใจได้ว่า AI คิดอะไร explainable
อ๋อ
และที่สำคัญสุด ๆ คือต้องแก้ไขหรือควบคุมมันได้ overridable ตลอดเวลาครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือ AI เป็นแค่เครื่องมือช่วย แต่คนต้องคุมเกม ต้องตัดสินใจสุดท้าย
ถูกต้องครับ เป้าหมายการเรียนรู้ต้องมาจากวิสัยทัศน์ มาจากความเข้าใจในตัวผู้เรียน ไม่ใช่ให้ AI กำหนด
ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้ลองหันมาดูเครื่องมือจริง ๆ อย่าง NotebookLM บ้าง จากข้อมูลที่เรารวบรวมมาทั้งรีวิว ทั้งคนใช้จริง เขาว่าอะไรคะ มันทำอะไรได้บ้าง
ครับ NotebookLM นี่มันน่าสนใจตรงที่มันออกแบบมาเพื่อช่วยเราจัดการกับข้อมูลส่วนตัวของเราโดยเฉพาะเลย
ข้อมูลส่วนตัว
ใช่ครับ พวกไฟล์ PDF Google Docs ข้อความที่เรา Copy มาหรือแม้กระทั่งลิงก์เว็บ ไฟล์เสียงหรือ Google Slides ที่มีรูปมีตารางมันก็เข้าใจได้หมดแบบ Multimodal นะครับ
โห เก่งจังเลย แล้วคนเอาไปใช้ทำอะไรกันบ้างคะ เท่าที่ดูมา
โอ้โห เยอะมากครับ อย่างใช้สรุปเอกสารยาวๆ พวกงานวิจัย คู่มือเทคนิคอะไรแบบนี้
อือหือ น่าจะช่วยประหยัดเวลาไปเยอะ
ใช่ครับ หรือใช้เตรียมสอบ ให้มันทำสรุปทำ FAQ จากตำราเรียนให้ก็มี
ทำ study guide ได้ด้วย
ครับ บางคนก็ใช้วิเคราะห์เปรียบเทียบข้อมูล อย่างเปรียบเทียบแผนประกันหลาย ๆ อัน หรือให้ช่วยร่างจดหมายสมัครงานจากเรซูเม่ที่เราอัปโหลดเข้าไป
โห ดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ แล้วอะไรที่ทำให้มันแบบต่างจาก AI ตัวอื่น ๆ คะ จุดเด่นจริง ๆ ของมันคืออะไร
จุดแข็งหลัก ๆ เลยนะครับ คือมันใช้โมเดล Gemini 2.0 Flash ที่มีสิ่งที่เรียกว่า Expanded Context Window
Expanded Context Window
ครับ คือมันรับข้อมูลที่เราใส่เข้าไปได้เยอะมากๆๆๆจริง ๆ เขาว่าสูงสุด 25 ล้านคำจาก 50 แหล่งข้อมูลเลยนะ
25 ล้านคำ
ครับทำให้ AI มันเข้าใจบริบทจากข้อมูลของเราได้ลึกมาก ๆ ต่างจาก AI ทั่วไปที่ส่วนใหญ่อิงข้อมูลจากเน็ตเป็นหลัก
อ๋อ พออิงข้อมูลเรามันก็น่าจะตอบได้ตรงประเด็นกว่าแม่นกว่าใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ คือ เรื่องการอ้างอิงหรือ source grounding and citations
การอ้างอิง
ครับ เวลา AI ตอบมันจะพยายามชี้กลับไปเลยว่า เอาข้อมูลมาจากส่วนไหนของเอกสารต้นฉบับเรา
อ๋อ ดีจัง เราจะได้เช็คได้ง่าย
ครับ ช่วยลดปัญหา hallucination หรือการที่ AI มันสร้างข้อมูลมั่วๆ ขึ้นมาได้พอสมควรเลย
ๆ แต่ถึงจะมีระบบอ้างอิง ก็ยังเห็นมีคนบอกว่าเจอข้อมูลผิดพลาดอยู่บ้างเหมือนกัน
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นข้อควรระวังเลย คือยังมีรายงานว่าเจอข้อมูลผิดอยู่บ้าง ดังนั้นการตรวจสอบด้วยตัวเองนี่ยังไงก็ยังจำเป็นมากๆครับ โดยเฉพาะถ้าจะเอาไปใช้อ้างอิงหรือทำงานสำคัญสำคัญ
ค่ะ พอเราเอาภาพจากรายงานกับภาพจากการใช้ NotebookLM จริง ๆ มาวางคู่กัน มันสะท้อนอะไรที่เชื่อมกันบ้างคะ
มันชัดเจนมากครับ คือเครื่องมืออย่าง NotebookLM เนี่ย มันแสดงให้เห็นแล้วว่า AI เป็นผู้ช่วยการเรียนรู้ส่วนบุคคลที่ทรงพลังได้จริง ๆ นะ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ประสบการณ์ของคนใช้ มันก็ตอกย้ำหลักการ Human in the Loop ที่รายงานกระทรวงศึกษาคนเน้นไว้เป๊ะ ๆ เลย
อือหือ
คือเราต้องรู้เท่าทัน ต้องตรวจสอบ ต้องเป็นคนคุมสุดท้ายเสมอ เพราะฉะนั้นการพัฒนาทักษะ AI literacy หรือการรู้เท่าทัน AI เนี่ยเลยสำคัญมาก ๆ ครับ
จริงด้วยค่ะ AI อาจจะช่วยประมวลผลข้อมูลเยอะๆ หาความเชื่อมโยงที่เราอาจมองข้ามไปได้
ครับ
แต่สุดท้ายการตีความการให้คุณค่า การตัดสินใจว่าจะเชื่อหรือจะเอาไปใช้อย่างไร ก็ยังเป็นหน้าที่ของมนุษย์เราอยู่ดี
ถูกต้องที่สุดเลยครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจชวนให้เราคิดต่อนะคะ คือพอ AI มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ในการวิเคราะห์ข้อมูลส่วนตัวเราเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
บางทีคำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่ว่า AI ช่วยให้เราเรียนรู้อะไรเร็วขึ้น แต่อาจจะเป็นแล้วเราจะใช้ความสามารถนี้มาสะท้อนทำความเข้าใจตัวเอง หรือเข้าใจโลกรอบตัวในมิติที่ลึกกว่าเดิมได้ยังไงบ้าง
โอ้โห น่าคิดมากครับ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นคำถามให้เราได้ขบคิดกันต่อไปนะคะ
ครับผม
และพบกันใหม่กับเรื่องเทคโนโลยีย่อยง่ายๆ กับอาจารย์ BEP หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ